nutpintochannel nutpinto เขามีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีคนกดไลค์เลย อย่าลืมเข้าไปกดกันได้นะครับ แค่เปิด Facebook แล้วพิมพ์ nutpintochannel พิมพ์เข้าไปเลย nutpintochannel เท่านี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามเรื่องต่างๆของผมได้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ตอบก็ตาม ขอบคุณครับ nutpintochannel
มาเริ่ม Unlovable ได้ป่ะ น่าจะได้นะครับ วันนี้nutpinto พบประชาชนนะครับ ในโหมดเอเลี่ยน Talk Talk มีแฟนคลับเหลืออยู่ 2 คน แอดมิน 1 คน ทั้งห้องมี 4 คน น้องขอเพลง Unlovable ในเวอร์ชันเอเลี่ยนนะครับ จะร้องให้ฟัง ขึ้นต้นว่าไงวะ <coughs> ก็รู้ ว่าฉันไม่มีความหมาย ก็รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ยิ่งนานเท่าไรยิ่งหมดหวังเมื่อเธอ ไม่เคยจะหันมองที่ฉัน และไม่มีแม้วันที่เธอจะมาสนใจ และก็รู้ไม่นานเท่าไรว่าเธอจะไปจากฉัน แต่ตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้ แต่ก็รู้ดีไม่มีหวัง ไม่ได้เปิดครับ ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ และยังฝันไปและยังคงหวังเอาไว้ข้างในที่ใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ ว่าเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ ก็ไม่เป็นไรก็อยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปอีกแสนนาน และแม้ ว่าสิ่งที่ฉันทำวันนี้มันอาจไม่ทำให้เธอได้รู้สึกดี แต่สิ่งที่ใจเธอพอจะมีก็เพียงแค่ความรำคาญแต่อยากจะขอ ให้เธอได้ฟังเอาไว้ เพลงที่ฉัน ตั้งใจจะมอบให้ไป ที่กลั่นออกมาจากใจและมีแต่เธอผู้เดียวเท่านั้นแต่ตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีหวัง ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจแต่ยังฝันไปและยังคงหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ ไม่เป็นไรก็อยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปอีกแสนนาน โคตรมั่วเลยเฮีย แล้วเวลาใส่หูฟังดีดกีตาร์มันจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองมันจะแบบ ไม่รู้เล่นดังเล่นเบาต้องขอโทษด้วยนะครับ พี่เป็นคนที่เล่นกีตาร์แล้วไม่เปิดคอร์ดนะครับพี่บอกไว้ก่อน มันเหมือนเราเล่นไปนานๆสักพักนึงมันจะรู้สึกว่า เราจะรู้ว่าเราเล่นคอร์ดอะไรแล้วร้องเข้าไปคีย์ไหนอ่ะ จริงๆแล้วคีย์ที่ใช้เล่นกีตาร์ก็มีอยู่ไม่กี่คอร์ดไม่กี่คีย์ครับคือถ้าไม่เล่นคีย์ C ก็ไปเล่นคีย์ G ไม่ก็คีย์ A คีย์ D อะไรเงี้ยแต่คอร์ดมันก็ไล่ๆเรียงๆเหมือนกัน ต้องจัดเรื่องผีอีกสักเรื่องหนึ่งก่อนค่อยนอน เรื่องผีไม่รู้แต่ถ้าเป็นเรื่อง แล้วก็ ให้ดูที่ปาก เรื่องผีกระป๋องอะครับอยากฟังไหม โปเตโต้อะฟังกันมา เอาเพลงที่มันแบบอยู่ในวัยพี่หน่อย เมื่อความรักที่เคยหวาน กลายเป็นความคม เมื่อฉันกลายเป็นแค่ลมในสายตาเธอ วันนี้ ไม่มีแรงเหลือ เมื่อคนที่เคยไว้ใจ ทำร้ายกันได้ลงไอ้เหี้ยดูหน้าตัวเองแล้วเหี้ยวะ เกิดเป็นแผลที่ตรงจิตใจ ก็ไม่ระวัง กว่าจะรู้ว่าโดนหักหลัง ก็ทิ้งกันไป เปลี่ยนให้ฉันเป็นคนอ่อนแอ แต่ไม่ได้แปลว่าขอให้เธอกลับมารักกันเข้าใจ ไหม ก็หัวใจมันไม่เคยเจ็บขนาดนี้ ก็หัวใจมันไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนที่ฉันตอนนี้บ้าบอไม่มีเหตุผล ให้รู้ไว้ ก็หัวใจมันไม่เคยโดนกรีดเป็นแผล แต่ฉันอยากให้เธอรู้สิ่งเดียวที่ฉันขาดคือหัวใจฉัน เพราะมันต้องทนอยู่เพื่อสู้ความจริงให้ไหว เศร้าจัง ชีวิตมันเศร้านะครับสำหรับคนที่มีความรัก แล้วก็
นี่ชีวิตจริงปะเนี่ย
อกหักโดนทำร้าย
ชีวิตจริงป่ะพี่
<laughs> รู้ ว่ามันไม่สมควร ที่ยังกวนหัวใจ เธอ ฉันขอโทษที่รัก และยังคอยหวังดี ทั้งที่ไม่มีสิทธิ์ เพราะความจริงเธอก็มีเขา คนนั้นเป็นคนที่สำคัญกว่า มันน่าจะผิดที่เป็นอย่างนี้ ที่มันยังรักเธอจนสุดหัวใจ เมื่อรู้ว่าไม่มีทางแต่ฉันก็ไม่ตัดใจเหมือนคนไม่รู้ตัว มันน่าจะถูกที่ใครบอกไว้ เมื่อความรักนั้นทำให้ตาบอด จนมองไม่เห็นความจริงว่าฉันเป็นใคร ทำให้ไม่เข้าใจ เฮียตายตอนจบ ทำไมยังรักแต่เธอ เพลงมันไม่เข้ากับหน้าเอเลี่ยนแบบนี้เลยนะครับ คือหน้าเอเลี่ยนมันให้ความรู้สึกเฮี้ยมาก เวลาดู คิดว่าใส่หูฟังก่อน มีอะไรจะพูดไหมครับ เพราะ คือช่วงนี้ไม่เล่นกีตาร์บ่อยนะครับมันทำให้ ไม่แม่นเท่าไหร่ ขอโทษที่เลอใส่นะครับตั้งใจ ร้องเพลงแล้วแก๊สมันจะเข้าไปในกระเพาะนะครับก็จะมีพื้นที่ว่าง นะ <laughs> โอเค เอาล่ะหวังว่าทุกคนคงจะพอใจแล้วครับวันนี้ขออนุญาตไปนอนก่อน ต่ออะไรเราไม่ใช่ร้านดนตรีสด นะครับไว้วันไหนเปลี่ยวๆจะมานั่งกินเบียร์แล้วร้องเพลงให้ฟัง ถึงกับหันมาเลยนะครับกรรมการหันสี่เลยนะครับสั่นริกๆ เอาล่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับยังไงโต๊ะด้านหลังขอเพลงขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยววงต่อไปจะขึ้นแล้วช่วงตี 2นะฮะ ชื่อว่าวงนะครับผีกระป๋อง ไปแล้วบ๊ายบายวันหลังเจอกันนะฮะ <laughs> บ๊ายบายครับทุกคน ราตรีสวัสดิ์โอยาซึมินาไซ แปลว่าราตรีสวัสดิ์นะครับ
เคนสแลช นี่ฮะ เปลี่ยน formation หน่อย เฮ้ย โอ้โห เวทไฟ ยิงจับไป โอ้ถ้าเปลี่ยน formation แล้วมันจะบังคับยากขึ้นนะ เหมือนมันจะจำกัดทิศทางในการเดิน ตายซะมึง โอ้ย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 เลือด